ท่ามกลางเสียงคำรามของเครื่องยนต์จากเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ที่พุ่งทะยานผ่านน่านฟ้าเหนือแนวชายแดนไทยและกัมพูชา ความเงียบสงัดที่เคยปกคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่าง ช่องอานม้าและช่องบก ได้ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง แต่นี่ไม่ใช่เพียงแค่การปะทะทางทหารในรูปแบบเดิมๆที่เราเคยเห็นในประวัติศาสตร์ หากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์การปิดตายเส้นเลือดใหญ่ ที่สั่นสะเทือนไปถึงโครงสร้างอำนาจในกรุงพนมเปญ เมื่อรัฐบาลไทยตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ในการปิดจุดผ่านแดนถาวร และควบคุมการเคลื่อนย้ายสินค้าทุกชนิด สิ่งที่ตามมาคือภาวะอัมพาตทางการค้า ที่แผ่ขยายไปทั่วภูมิภาค ความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการสะสมของปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ และฟาร์มมนุษย์ที่ฝังรากลึกอยู่ตามแนวชายแดนมานานหลายทศวรรษ ภาพของรถบรรทุกนับพันคันที่เคยขนส่งเสบียงและพลังงาน ต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการตัดขาดความสัมพันธ์ที่เคยพึ่งพาอาศัยกัน ในขณะที่โลกภายนอกมองว่าเป็นเพียงความขัดแย้งเรื่องเส้นเขตแดน แต่ลึกๆลงไป มันคือสงครามตัวแทนระหว่างความถูกต้องทางจริยธรรม และการแสวงหาผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทา การที่ไทยประกาศปิดพรมแดนในครั้งนี้เปรียบเสมือนการวางหมากที่รัดกุมที่สุด เพราะพนมเปญไม่ได้สูญเสียเพียงแค่ช่องทางการค้า แต่กำลังสูญเสียความเชื่อมั่นจากนักลงทุนต่างชาติ ที่เริ่มมองเห็นความไม่แน่นอนทางการเมือง กระแสเงินทุนที่เคยไหลสะพัดในคาสิโนและเขตเศรษฐกิจพิเศษ เริ่มเหือดแห้งลงในพริบตา นำไปสู่ความโกลาหลภายในที่ยากจะควบคุม ข้อมูลจากวงในระบุว่าค่าเงินในกัมพูชาเริ่มผันผวนอย่างรุนแรง ประชาชนเริ่มกักตุนอาหาร เนื่องจากความหวาดกลัวว่าสินค้าอุปโภคบริโภคจากฝั่งไทยจะขาดแคลน สิ่งนี้ไม่ใช่เพียงการสู้รบด้วยอาวุธหนัก แต่เป็นการนวดคลึงทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังยิ่งกว่าปืนใหญ่ชนิดใดๆ ความล้มเหลวในการบริหารจัดการวิกฤตของผู้นำกัมพูชา เริ่มปรากฏชัดเจน เมื่อเสียงปืนที่ชายแดนเริ่มถูกกลบด้วยเสียงขับไล่จากม็อบในเมืองหลวง ที่ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด การที่พนมเปญพยายามใช้ยุทธวิธีเคลื่อนย้ายหน่วยทหาร และอาวุธหนักอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าประชิดชายแดนเพื่อข่มขวัญ กลับกลายเป็นภาพที่สะท้อนถึงความอ่อนแอมากกว่าความแข็งแกร่ง เพราะในโลกยุคใหม่ที่สงครามวัดกันที่เทคโนโลยี และการยอมรับระดับสากล การใช้กำลังทหารเข้าข่มขู่เพื่อนบ้าน ที่มีอาวุธระดับสูง และพันธมิตรที่เหนียวแน่นอย่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น คือความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ ที่อาจนำไปสู่จุดจบของระบอบอำนาจนิยมในพนมเปญ หน้าที่ถอดสีของผู้นำที่เคยประกาศก้องว่าเก่งกล้า บัดนี้ถูกแทนที่ด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเส้นเลือดใหญ่ที่เคยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ ถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์ โดยที่พวกเขาไม่สามารถตอบโต้ได้เลยแม้แต่น้อย ดึงดูดสายตาคนทั้งโลกให้จับจ้องมาที่พรมแดนแห่งนี้ ที่ซึ่งความชอบธรรมกำลังทำหน้าที่เป็นโล่ป้องกัน และความแข็งแกร่งทางเทคโนโลยี เป็นดาบที่พร้อมจะสับลงไปบนกลไกที่ไร้ประสิทธิภาพ นี่คือบทนำของมหากาพย์การเปลี่ยนผ่านอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่บทเรียนราคาแพงกำลังถูกเขียนขึ้น ด้วยน้ำตาและความอดอยากของประชาชน ที่ต้องแบกรับภาระจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำเพียงไม่กี่คน ความสูญเสียในครั้งนี้ไม่ได้นับเพียงแค่จำนวนผู้เสียชีวิตในสนามรบ แต่นับจากความพินาศย่อยยับของระบบเศรษฐกิจ ที่ต้องใช้เวลาเยียวยาอีกนานแสนนาน ความย้อนแย้งที่น่าสนใจที่สุดในสมรภูมิครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องของกำลังพล แต่คือความเชื่อมั่นที่พังทลายลงในชั่วข้ามคืน ของผู้นำที่เคยได้ชื่อว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จที่สุดในภูมิภาค ในขณะที่กรุงพนมเปญพยายามป่าวประกาศความแข็งแกร่ง ผ่านสื่อกระบอกเสียงของรัฐ แต่ภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นที่ชายแดน และในหัวเมืองเศรษฐกิจอย่างปอยเปต กลับเป็นหนังคนละม้วน การที่กัมพูชาพึ่งพารายได้มหาศาลจากธุรกิจสีเทา และอาณาจักรคาสิโนมานานหลายสิบปี ได้กลายเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุด เมื่อกองทัพไทยใช้ยุทธวิธีเชิงรุกทางอิเล็กทรอนิกส์ และเทคโนโลยีล้ำสมัย ในการตัดการสื่อสาร และตรวจสอบเส้นทางการเงินที่หล่อเลี้ยงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และฟาร์มมนุษย์ สิ่งที่ผู้นำพนมเปญคาดไม่ถึง คือความเร็วในการตอบโต้ของไทย ที่ไม่ใช่แค่การยิงปืนใหญ่สวนกลับ แต่คือการใช้ระบบอาวุธคลื่นความถี่สูง ที่สามารถสลายกำลังพลฝ่ายตรงข้ามได้ โดยไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว ยุทโธปกรณ์ลับที่ถูกนำมาวางกำลังตามแนวเนิน สามร้อยห้าสิบ และเนิน สองร้อยยี่สิบห้า ได้สร้างความตื่นตระหนกให้แก่ทหารกัมพูชา อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จนเกิดภาพการละทิ้งฐานที่มั่น และรถถังหกคันรวด ที่ทหารพรานไทยสามารถเข้ายึดได้ โดยปราศจากการต่อต้านที่รุนแรง สิ่งที่น่าสลดใจยิ่งกว่าคือ ภาวะอดตายที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วกัมพูชา เมื่อไทยสั่งปิดเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าทุกจุด สินค้าอุปโภคบริโภคที่เคยไหลผ่านชายแดนมากกว่าร้อยละเก้าสิบถูกระงับทันที ผลกระทบนี้ไม่ได้ตกอยู่ที่เหล่านายพลผู้ร่ำรวย แต่ตกอยู่กับประชาชนระดับรากหญ้า ที่ต้องเผชิญกับราคาข้าวของที่พุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัว ภายในเวลาไม่กี่วัน ความขัดแย้งที่เริ่มจากความพยายามรุกล้ำอธิปไตยของไทยที่ช่องอานม้า ได้กลายเป็นการจุดชนวนระเบิดเวลาภายในบ้านของตัวเอง ม็อบประชาชนในกรุงพนมเปญที่เริ่มออกมาขับไล่รัฐบาลรายวัน คือเครื่องยืนยันว่า ยุทธศาสตร์การยืมมือโลกกดดันของพนมเปญนั้น ใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป เพราะในครั้งนี้ มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย กลับแสดงจุดยืนชัดเจนในการสนับสนุนไทย โดยมองว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ คือการกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อาเซียน ความชอบธรรมที่ไทยสร้างขึ้น ผ่านการแยกแยะระหว่างผู้กระทำผิด และชาวบ้านผู้บริสุทธิ์
ทำให้พนมเปญตกอยู่ในสภาวะ
โดดเดี่ยวทางการทูตอย่างสมบูรณ์ ในมิติทางทหาร ความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยี ระหว่างเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที เอช ของไทย กับอาวุธยุคสงครามเย็นของกัมพูชาอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กลายเป็นช่องว่างที่กว้างเกินกว่าจะถมเต็ม การที่ไทยมีระบบ เอ ดับเบิลยู ซี ที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ไกลและแม่นยำ ทำให้ทุกการขยับเขยื้อนของหน่วยรบพิเศษกัมพูชา ถูกทำลายตั้งแต่ยังไม่เริ่มตั้งรูปขบวน นี่คือความพ่ายแพ้ในเชิงยุทธศาสตร์ ที่ลึกซึ้งกว่าความพ่ายแพ้ในสนามรบ เพราะมันคือการทำลายความศรัทธาที่กองทัพมีต่อผู้นำ ผู้นำที่เคยสัญญาว่าจะปกป้องดินแดน กลับนำพาประเทศไปสู่ความล่มจมทางเศรษฐกิจ และการถูกตราหน้าจากสังคมโลก หน้าที่ถอดสีของผู้นำกัมพูชาที่ปรากฏในที่ประชุมอาเซียนจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เมื่อเขารู้ดีว่าหมากเกมนี้เขาไม่ได้กำลังสู้กับแค่ปืนใหญ่ของไทย แต่กำลังสู้กับความเป็นจริงของโลกใหม่ ที่อำนาจไม่ได้วัดกันที่จำนวนทหาร แต่วัดกันที่ความถูกต้อง เทคโนโลยี และความกินดีอยู่ดีของประชาชน ที่เขากำลังพลากมันไปอย่างไม่มีวันกลับ
วินาทีที่แสงอาทิตย์แรกของวันอับไล้เหนือขอบฟ้าชายแดนไทยและกัมพูชา
คือวินาทีที่ประวัติศาสตร์การรบยุคใหม่ เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ตั้งรับอยู่ในค่ายทหารเหมือนในอดีต แต่ได้เปิดปฏิบัติการสถาปนาอธิปไตย ด้วยความแม่นยำระดับศัลยกรรม เครื่องบินขับไล่ ที ห้าสิบ ที เอช หรืออินทรีทอง จากกองบินสี่นครสวรรค์ พุ่งทะยานเข้าสู่เป้าหมาย พร้อมกับพี่ใหญ่ เอฟ สิบหก โดยมีเป้าหมายหลักคือการทลายรังของแก๊งสแกมเมอร์ และคลังแสงลับที่ซ่อนตัวอยู่หลังคาสิโนหรูในปอยเปต เสียงระเบิด แปด ลูกที่ตกลงกลางเป้าหมายอย่างแม่นยำ ไม่ใช่เพียงการทำลายสิ่งก่อสร้าง แต่คือการสับไกเพื่อดับเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจสีเทา ที่หล่อเลี้ยงอำนาจมืดในพนมเปญ ภาพของควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า คือสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ของกลุ่มทุนสีเทา ที่คิดจะใช้ความขัดแย้งชายแดนเป็นโล่กำบังอาชญากรรมข้ามชาติ ปฏิบัติการในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสุ่มเสี่ยง แต่เป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างทัพบกและทัพฟ้าอย่างเป็นระบบ ข้อมูลจากระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะและโดรนสอดแนม ทำให้เรามองเห็นทุกความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ในระยะมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในขณะที่ทหารกัมพูชาพยายามจะใช้ปืนใหญ่ และจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงตอบโต้กลับมา พวกเขากลับต้องพบกับความว่างเปล่า เพราะกองทัพไทยใช้ยุทธวิธีเคลื่อนที่เร็ว และการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรบกวนสัญญาณการยิง ทำให้จรวดเหล่านั้นพลาดเป้าไปอย่างน่าอนาถ ในทางกลับกัน กระสุนปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบ ของไทย กลับร่วงหล่นลงกลางฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้าม ราวกับมีตาเห็น ส่งผลให้ทหารฝ่ายนั้นต้องวิ่งหนีตาย ทิ้งฐานที่มั่นป่าราบ ทิ้งไว้เพียงซากของยุทโธปกรณ์ที่ล้าสมัย และตู้เซฟปริศนาของเหล่านายพล ที่สะท้อนถึงการคอร์รัปชันที่กัดกินกองทัพจากภายใน ความสำเร็จใน part นี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนผู้เสียชีวิต แต่อยู่ที่ความสามารถในการจำกัดเขตการสู้รบ ไม่ให้กระทบต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ไทยได้แสดงให้โลกเห็นถึงความเป็นมืออาชีพ ในระดับมาตรฐานสากล ทุกจุดที่ถูกโจมตี คือจุดยุทธศาสตร์ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่า เป็นแหล่งกบดานของอาชญากร และเป็นคลังอาวุธที่ใช้รุกรานไทย การยึดรถถังได้ถึง หก คันรวด โดยทหารพรานที่ ยี่สิบหก คือหลักฐานเชิงประจักษ์ ถึงความอ่อนแอของสายการบังคับบัญชาฝ่ายตรงข้าม เมื่อทหารระดับปฏิบัติการมองไม่เห็นเหตุผลที่จะต้องสู้ตาย เพื่อผู้นำที่ปล่อยให้พวกเขาหิวโหย ในขณะที่ตัวเองร่ำรวยบนกองเงินของประชาชน เกมการรบครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การวัดความแรงของดินปืน แต่เป็นการวัดความเข้มแข็งของอุดมการณ์และการวางแผนที่เหนือชั้นกว่าหลายขุม ในมิติของสงครามจิตวิทยาและเทคโนโลยีชั้นสูง กองทัพไทยได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก ด้วยการเปิดตัวอาวุธคลื่นความถี่สูง หรืออาวุธพลังงานที่มองไม่เห็น อาวุธชนิดนี้ไม่ได้สังหารชีวิตในทันทีด้วยความโหดร้ายแบบเดิมๆ แต่ทำงานด้วยการส่งคลื่นความถี่ที่เข้าไปรบกวนระบบประสาท และสร้างความเจ็บปวดอย่างรุนแรง จนทหารฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถทรงตัวหรือจับอาวุธได้ นี่คือการประกาศศักดาว่า ไทย ก้าวข้ามขีดจำกัดของสงครามตามแบบแผน ไปสู่ยุคของสงครามไร้รูปแบบอย่างสมบูรณ์ ความเงียบสงัดที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้เทคโนโลยีนี้ ทรงพลังยิ่งกว่าเสียงระเบิดครั้งใดๆ เพราะมันสร้างความหวาดกลัว ลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของผู้ที่คิดจะรุกล้ำอธิปไตยไทย ผู้นำในพนมเปญที่เคยลำพองในคลังแสงเก่าเก็บจากยุคสงครามเย็น บัดนี้ต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่ว่า อาวุธเหล่านั้นกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ค่า เมื่อต้องเจอกับนวัตกรรมการป้องกันประเทศของไทย การวิเคราะห์เชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ระบุว่า ความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตระหว่างไทยและกัมพูชาในอดีต เกิดจากการที่ฝ่ายหนึ่งมักจะใช้ความเกรงใจของไทย เป็นช่องว่างในการสร้างผลประโยชน์ส่วนตน แต่ในวิกฤตครั้งนี้ ไทยได้ใช้ยุทธศาสตร์ปิดตายเส้นเลือดใหญ่ ซึ่งเป็นมาตรการทางเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุด ควบคู่ไปกับการกดดันทางทหาร การปิดจุดผ่านแดนถาวรไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องการค้าสินค้าเกษตร แต่เป็นการตัดวงจรการฟอกเงิน และเส้นทางการลำเลียงอุปกรณ์สื่อสารของแก๊งสแกมเมอร์ เมื่อเงินทุนจากจีนเทาที่เคยไหลผ่านกัมพูชา เริ่มถูกสกัดกั้น ความขัดแย้งภายในกลุ่มอำนาจของพนมเปญก็เริ่มแตกคอกันเอง เนื่องจากผลประโยชน์มหาศาลที่เคยได้รับ เริ่มหดหายไปพร้อมกับการปิดพรมแดน ยิ่งไปกว่านั้น การที่สามมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ประกาศจุดยืนหนุนไทยอย่างเต็มตัว ภายใต้ยุทธศาสตร์การกวาดล้างฟาร์มมนุษย์ ได้กลายเป็นกรงขังทางการทูต ที่บีบให้ผู้นำกัมพูชาไม่มีทางเลือก การที่พนมเปญพยายามจะใช้จีนเป็นโล่กำบังกลับ ไม่เป็นผลอย่างที่คิด เพราะจีนเองก็เน้นนโยบายวินวินและการค้าที่มั่นคง จีนไม่ต้องการแบกรับภาระจากรัฐบาลที่พัวพันกับอาชญากรรมข้ามชาติ จนเสียภาพลักษณ์ในเวทีโลก สถานการณ์ในตอนนี้จึงเปรียบเสมือนการเดินเข้าสู่ทางตันของพนมเปญที่นอกจากจะไม่มีงบประมาณเลี้ยงกองทัพแล้ว ยังต้องเผชิญกับม็อบประชาชนรายพื้นที่ ที่เริ่มตระหนักแล้วว่า ความยากลำบากที่พวกเขาเผชิญอยู่นั้น ไม่ได้มาจากเพื่อนบ้าน แต่มาจากนโยบายที่ผิดพลาด และการคอร์รัปชันของผู้นำตนเอง ที่นำประเทศไปสู่ปากเหวของสงครามที่ไม่มีวันชนะ เมื่อฝุ่นควันจากสมรภูมิเริ่มจางลง สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาชาวโลก คือภาพของความพ่ายแพ้ที่ประเมินค่าไม่ได้ ของฝ่ายที่ริเริ่มความขัดแย้ง ตัวเลขความสูญเสียเบื้องต้นระบุว่า มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตมากกว่า ยี่สิบสี่ นาย จากการปะทะที่รุนแรงบริเวณแนวชายแดน และกองทัพไทยสามารถยึดรถถังหลักได้ถึง หก คันรวด ซึ่งเป็นภาพที่สร้างความอับอายอย่างยิ่งให้กับกองบัญชาการทหารในพนมเปญ ยุทโธปกรณ์ที่เคยใช้ข่มขวัญเพื่อนบ้าน กลับกลายเป็นเพียงอนุสรณ์แห่งความล้มเหลว ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนผืนดินไทย ความพ่ายแพ้ในเชิงกายภาพนี้ เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง เพราะระบบเศรษฐกิจของกัมพูชาได้รับความเสียหายอย่างหนักหน่วง จากการปิดเส้นเลือดใหญ่ทางการค้า สินค้าอุปโภคบริโภคที่เคยไหลผ่านแดนมากกว่า เก้าสิบ ส่วน ถูกระงับโดยสิ้นเชิง ส่งผลให้เกิดภาวะขาดแคลนอาหารและพลังงานอย่างรุนแรงไปทั่วทั้งประเทศ ในขณะที่พนมเปญพยายามปิดบังความจริง แต่กระแสความไม่พอใจของประชาชนที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ได้กลายเป็นไฟลามทุ่ง ม็อบประชาชนที่ออกมาขับไล่ผู้นำรายวันในเมืองหลวง คือระบบสะท้อนความล้มเหลวของการนำพาประเทศเข้าสู่สงคราม เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มทุนสีเทา ผลกระทบนี้ไม่ได้จำกัดเพียงแค่เรื่องปากท้อง แต่ยังลามไปถึงความเชื่อมั่นในระดับสากล นักลงทุนจากต่างชาติเริ่มถอนการลงทุนออกจากเขตเศรษฐกิจพิเศษ เนื่องจากมองว่ากัมพูชาเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง และพัวพันกับอาชญากรรมข้ามชาติ การที่ไทยกวาดล้างรังสแกมเมอร์ในปอยเปตและทำลายกลไกฟอกเงินที่เคยมีรายได้มหาศาลต่อวัน ได้ทำให้ท่อส่งน้ำเลี้ยงของเหล่าผู้มีอำนาจในพนมเปญถูกตัดขาดอย่างถาวร มองไปในอนาคตอันใกล้ รอยร้าวระหว่างรัฐบาลและกองทัพกัมพูชา จะยิ่งขยายกว้างขึ้น เมื่อทหารระดับล่างมองเห็นว่าพวกเขาถูกส่งไปตายเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้แก่เหล่านายพลที่ร่ำรวยจากการคอร์รัปชัน ในขณะที่ไทยได้สถาปนาความมั่นคงในระดับที่สูงขึ้น ด้วยการติดตั้งระบบตรวจจับอัจฉริยะ และโดรนเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทำให้การลักลอบกระทำผิดกฎหมายในอนาคตเป็นไปได้ยากยิ่งขึ้น บทเรียนราคาแพงในครั้งนี้ได้เปลี่ยนดุลอำนาจในอาเซียนไปอย่างสิ้นเชิง ไทยไม่ได้แสดงเพียงแค่ความแข็งแกร่งทางทหาร แต่ได้แสดงถึงความเป็นผู้นำในการรักษากฎหมายและความเป็นธรรมในระดับภูมิภาค ความสูญเสียในครั้งนี้ควรเป็นเครื่องเตือนใจว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนความทุกข์ยากของผู้อื่น และอาชญากรรมนั้น ไม่มีวันที่จะยั่งยืนได้ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและความโปร่งใส ในบทสรุปของมหากาพย์การเผชิญหน้าที่สั่นสะเทือนคาบสมุทรอินโดจีน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ สิ่งที่หลงเหลืออยู่ ไม่ใช่เพียงแค่ซากปรักหักพังของค่ายทหาร หรือรอยกระสุนตามแนวชายแดน แต่คือการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ ครั้งสำคัญที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของกองทัพกัมพูชา ที่ต้องสูญเสียกำลังพลไปมากกว่า ยี่สิบสี่ นาย และการถูกยึดรถถังหลักถึง หก คันรวด เป็นเพียงสถิติเชิงตัวเลข ที่สะท้อนถึงความล้มเหลวในการประเมินแสนยานุภาพของเพื่อนบ้าน แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่าสำหรับผู้นำในพนมเปญคือการพังทลายของระบบเศรษฐกิจ ที่เคยพึ่งพาธุรกิจสีเทาเป็นหลัก เมื่อเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าถูกปิดตาย และรังสแกมเมอร์ถูกกวาดล้างจนราบคาบ กัมพูชาจึงตกอยู่ในสภาวะถดถอย ที่อาจต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานนับสิบปี ท่ามกลางเสียงสาปแช่งของประชาชน ที่ต้องเผชิญกับความหิวโหย และความอดอยากที่แผ่ขยายไปทั่วประเทศ จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำเพียงกลุ่มเดียว มองไปข้างหน้า ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต คือสภาวะรัฐล้มเหลวในบางพื้นที่ของกัมพูชา
ซึ่งอาจกลายเป็นแหล่งซ่องสุมของอาชญากรรมรูปแบบใหม่ หากรัฐบาลกลางยังไม่สามารถกู้คืนศรัทธา และความมั่นคงกลับมาได้ อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศไทย ปฏิบัติการในครั้งนี้ได้สถาปนาบรรทัดฐานใหม่ในการป้องกันประเทศ นั่นคือการใช้ความชอบธรรมสากล ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีที่เหนือชั้น การติดตั้งระบบเซ็นเซอร์และโดรนเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดน มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร จะกลายเป็นกำแพงอัจฉริยะ ที่ป้องกันไม่ให้ภัยคุกคามรูปแบบเดิมๆ กลับมาทำร้ายคนไทยได้อีก ความสำเร็จนี้ยังได้รับคำชื่นชมจากสามมหาอำนาจหลักของโลก ที่มองว่าไทยคือปราการด่านหน้าในการกวาดล้างฟาร์มมนุษย์ และทำลายเครือข่ายทุนสีเทาข้ามชาติ อย่างถอนรากถอนโคน บทเรียนจากพนมเปญถึงปอยเปตสอนให้รู้ว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารไหลเวียนอย่างรวดเร็ว ความจริงไม่สามารถถูกปิดกั้นได้ด้วยกำลังทหาร หน้าที่ถอดสีของผู้นำที่เคยลำพองในอำนาจ คือเครื่องเตือนใจชั้นดีว่า อำนาจที่ปราศจากความรับผิดชอบ และจริยธรรม ย่อมพ่ายแพ้ต่อพลังแห่งความถูกต้องเสมอ เมื่อรุ่งอรุณแห่งสันติภาพใหม่ เริ่มจับขอบฟ้า เหนือเทือกเขาพนมดงรัก
ประชาชนทั้งสองฝั่งโหยหาการกลับมาของการค้าที่สุจริต และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่า เราพร้อมจะยื่นไมตรีจิตให้แก่ผู้ที่เคารพอธิปไตย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็พร้อมจะปิดชีพทุกภัยคุกคาม ด้วยความแม่นยำและรวดเร็ว เพื่อรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศของชาติ และหยาดเหงื่อของบรรพบุรุษที่รักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้เรา สุดท้ายนี้ ผมในฐานะตัวแทนทีมงาน ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด หากคุณเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ และช่วยให้เห็นภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างลึกซึ้ง โปรดกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดแชร์เพื่อส่งต่อความจริงให้แก่สังคม และคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองของคุณว่า คุณคิดอย่างไรกับอนาคตของภูมิภาคนี้ หลังจากความขัดแย้งสิ้นสุดลง อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ยุทธศาสตร์สำคัญในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ